เราไปเรียนด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ จริงๆจริงๆแล้วมันอยู่ใน Faculty of Law มันก็คือเป็นนิติศาสตร์นั่นแหละ
อ่า สาขาหนึ่งในคณะนิติศาสตร์
สาขาหนึ่งในคณะนิติศาสตร์ใช
อ๋อนั่นเอง่
แขกมาแล้วเก็บที่นอนหรือยัง เก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
ฟริง ไม่รู้หรอกว่าตรุษจีนเขาต้องไม่รู้เนอะคนดูต้องไม่รู้ไม่รู้แน่ๆเล่ยว่ากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็แต่งนิดนึงแต่งให้เกียรตินิดนึงเพราะว่าคุณนพอุรวรรณของเราเนี่ยนะคะดีกรีของเธอก็คือจบมาจาก
คือต้องไม่รู้ใช ฮ่องกงค่ะ
ทำไมไปฮ่องกงวะงงอะ
อ๋อเขามีทุนให้
ลดอยู่นะอันอันที่ไปเรียนต่อคือในสาขาอะไรเรียนกี่ปีเออแบบนี้
อ่า เราไปเรียนด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ
อุยตะตรงตัวเลยเหรอมันคือมันเขาเรียกว่ามอฮ่องกงอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ University of Hong Kong
อ่าก็คือไปเรียน
อ่า กฎหมายจริงๆจริงๆแล้วมันอยู่ใน Faculty of Law มันก็คือเป็นนิติศาสตร์นั่นแหละ
อ่า สาขาหนึ่งในคณะนิติศาสตร์
สาขาหนึ่งในคณะนิติศาสตร์ใช
อ๋อนั่นเอง่คือ ในสาขานิติศาสตร์หรืองานด้านกฎหมายเนี่ยดิฉันถ้าให้คิดถึงว่าคนอยากจะไปเรียนต่อด้านกฎหมายก็จะไม่คิดถึงฮ่องกงไง
อืม
แต่ว่าเขามีทุนไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องทุนเนี่ยเขารู้กันยังไงเหมือนเขารู้อยู่มาวันหนึงทุกคนก็รู้ว่าอุ้ยที่นี่มีทุนหรือหรือยังไงเขาส่งเมลมาหาหรืออะไร
มีทุนให้ ไม่ คืออย่างสมัยนกเนี่ยมันก็จะเป็นเว็บไซต์อะค่ะ มันก็จะเป็นแบบเว็บไซต์
อ่าฮะ
scholarship หาทุนอะไรแบบนี้เออ
อ่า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 
คือตอนนั้นน่ะก็เรียนอยู่นะไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าเออใช่
อืมไม่ใช่ว่าจบแล้วว่างๆหรือทำงานอะไรอย่างนี้
คือเรียนจบปปโทใบแรกไปแล้วแล้วก็กำลังเรียนปเอกอยู่
อืม
ซึ่งไม่ขอบอกว่าที่ไหนละกัน
อืม อืม
เออ แล้วทีนี้อาจารย์ที่สอนปเอกอะเขาก็พูดเหมือนกับประมาณว่า เออถ้าเธอจะเรียนปเอกด้านเนี้ย เธอควรจะมีความรู้ด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนด้วย
ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปอ่า
อ่า
ทีนี้เราก็ไปไล่ถามมหาวิทยาลัยที่แบบในประเทศไทยแล้วก็บอกว่าเออมันก็ไม่มี
อืม
คือถึงแม้ว่ามันจะมี เราก็ต้องจบปริญญาตรีด้านนิติมาก่อน
ในสาขานั้น
ใช่
จะไปเรียนปริญญาตรีอีกใบหนึ่งมันก็
มันก็กระไรอยู่เนาะเออ
ก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะเออ
ทีนี้ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ก็ลองหยุดปอเอกอันนั้นไปก่อน แล้วเราก็เลยมาหาลองหาทุนเรียนปอโทดู
อ่า อืม
ทีนี้ก็ไปเจอทุนที่เอออยู่อฮ่องกง
ค่ะ
อ่า แล้วก็ลองสมัครไปอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ได้
อือหือ ชีวิตนักเรียนทุนที่ที่ไปเรียนต่ออย่างเงี้ยมัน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 เหมือนมันต่างอะไรกับที่เราเรียนปกติในไทยไหมข้อบังคับข้อกำหนดอะไรอย่างนี้มันเยอะไหม
จริงๆไม่มีเลย เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยคือจริงๆทุนต่างประเทศอะค่ะ อย่างเออใบแรกที่นกไปเรียนจบมานกก็ได้ทุนเนาะ
อืม
อันนั้นเป็นทุนของญี่ปุ่น
อืมอืม
อ่า แต่ว่าไปไปเรียนอีกที่หนึ่งเนาะ
อันนั้นคือใบหนึ่งแล้วนะอ่า
อันนั้นก็ใบแรกใช่
อันนี้มาต่ออีกใบหนึ่ง
ใบต่ออีกใบหนึ่งเรียนที่ฮ่องกงก็คือนักเรียนทุนต่างยังไงจริงๆต้องถามว่านักเรียนทุนไทยต่างยังไงกับนักเรียนทุนที่ได้รับทุนจากสถาบันในต่างประเทศ
อืม อ่า
อันนี้จากสิ่งที่เรา
อ๋อมันมีความต่าง
เอ่อค้นพบนะมันมีความต่างเออถ้าสมมติว่าคุณได้รับทุนจากสถาบันในประเทศไทย
อืม
อ่าบางทีมันจะมีเงื่อนไขที่ต้องใช้ทุน
ใช้ทุนกลับมาทำงานใช้ทุนที่เขาเรียกกันใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม่อ่า
อ่า ใช แต่อันนี้ไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องเลย
ของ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 เมืองนอกส่วนใหญ่จะเป็น condition นี้
ใช่ก็คือไม่ต้องแต่แต่แต่ว่ามันก็อาจจะมี condition อื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นอ่ะคุณจะต้องคงเกรดเฉลี่ยให้ได้เท่านี้จะต้องแบบว่าอ่าได้เท่านี้ไม่อ่าไม่สอบไม่สอบตกหรือว่าไม่มีวิชาไหนต่ำกว่าเกรดนี้แบบเนี้ยค่ะ
เช่น อ่าไม่ตกนะ อ่ะก็แล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดขึ้นมา
ก็แล้วแต่อ่าหรือว่าบางทีเขาก็จะเหมือนกับว่าให้ทุนแต่ว่าก็จะมีเอ่อไปช่วยงานในมหาวิทยาลัยบางคนก็จะไปช่วยงานในห้องสมุดบางคนก็จะไปเอ่อไปเป็นผู้ช่วยอาจารย์ไปเป็นผู้ช่วยสอนถ้าอย่างสมมติว่าคุณไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกแบบเนี้ยคุณก็สามารถที่จะสอนเป็นผู้ช่วยสอนให้กับปริญญาตรีได้
อืม เอาเพราะจริงๆเราก็มีปริญญามาอยู่แล้วอ่าใน่ระดับในระดับความรู้ของเรา
ใช อ่าอาจจะใช่ อาจจะช่วยเตรียมเอกสารเตรียมอะไรแบบเนี้ยก็ได้
ซึ่งก็แล้วแต่ว่าแต่ละที่อ่าเงื่อนไข่เขาจะกำหนดอะไรมา
เงื่อนไขใช แต่ว่าที่เนี่ยไม่มีเลยมีเงื่อนไขเดียวก็คือว่าเรียนจบกลับมาแล้วเนี่ยต้องมาทำงานช่วยเหลือสังคม
เธอนี่มันดู
แอนโทเนียก็แอนโทเนียเถอะฉันฉันฉันก็คือชนะอยู่ถ้าฉันสวยฉันชนะ
เออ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  วรวรรณกลัวชิวมากๆเลยอ่ะฉันแบบแต่ละ
<laughs> ถ้าฉันสวยฉันชนะอยู่
เพิ่มความมงหรอหรอ
ใช่
แต่ว่าโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันไม่ใช่ว่าใช่ค่ะหนูจะทำงานด้านสังคมพี่คะขอทุนหน่อยมันไม่ใช่อยู่แล้วเนาะเราก็ต้องมีเกรดเราก็ต้องมีดีกรีอะไรใดๆของเราไป
มันไม่ใช่ อ่า ใช
ไป่เป็นไปทำงานที่นั่นน่ะคุณได้แบบไปเก็บผลวิจงวิจัยไหมดิฉันว่ามันเป็นเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นกำไรชีวิตนิดนึงเหมือนกันนะที่จะได้ออกไปทำงานหรือว่ามันเรียนหนักจนไม่ได้แบบไปดูอะไรรอบๆตัว
จริงๆมันเรียนไม่หนัก มันเรียนไม่หนักมันเรียนไม่หนักเพราะว่าปอโทแบบจริงเออ
เออ มันก็ค่อนข้างเฉพาะ
ใช่มันก็ค่อนข้างเฉพาะแล้วก็อย่างที่หลักหลักสูตรที่นกเรียนเนี่ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประเทศไทยบางทีอาจจะเรียกว่าหลักสูตรพิเศษเพราะว่าเขาจะสอนกันช่วงเย็นเพราะว่าคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยเพื่อนในคลาสของเราเนี่ยจะทำงานแบบอยู่กระทรวงยุติธรรมบางทีก็ไม่รู้
อืม อืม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  แล้วก็มา take ตรงนี้เพิ่ม
ไม่รู้เขามีหรือเปล่านะแต่แบบทำอารมณ์ทำงานสายกฎหมายเป็นอัยการเป็นทนายทีนี้ก็ทีนี้ก็คือว่าเขาต้องทำงานให้เสร็จก่อนเขาถึงจะมาเรียนได้
อ่าฮะ อ่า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  ก็คือออฟฟิศอาวต้องจบตรงนั้นก่อน
ใช่ใช่อย่างนกเนี่ยก็จะว่างเลยก็จะทำงานไปด้วยขอ work from home ก็คือเหมือนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
อ่ะก็คือเพราะว่าเรามีวุฒิของเราไปประมาณนึงอยู่แล้วอ่ามีภาษามันก็มีมันก็มีงานมีอะไรที่เราเขาเรียกว่าทำอะไรทำนอกเวลาเรียน
อืม อืม ใช่
อ่าอย่างนี้ได้ทำทำอะไร
ได้
paper ต่างๆคุณคุณจบพวกสังคมหรืออะไรเงี้ยคุณคุณไปทำช่วยทำ paper วิจัยอะไรอย่างนี้เขาได้ไหม
ได้ก็คือแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยที่มหาวิทยาลัยนะแต่ว่าจะทำงานเออเหมือนกับว่าคล้ายๆกับอย่างเงี้ยค่ะคือว่ามีองค์กรเนาะเขาก็เหมือนกับว่ามาจ้างเราซึ่งเขาจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาทำวิจัยเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะหมายถึงว่าเขาเก็บข้อมูลเสร็จไปละเขามีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ อืม อืม ปฐมภูมิมาแล้วหนึ่ง
มาแล้วแต่เขาเขียนรายงานไม่ได้
มีหัวข้อไหนที่แบบนกเคยผ่านตาตอนนั้นรู้สึกว่ามันน่าสนใจไหม
อันนี้เป็นหัวข้อที่เขาไม่ได้มาจ้าง
ที่เราได้นะที่เราได้นะเออเออ
เออเขาไม่ได้มาจ้างแต่ว่าเป็นหัวข้อที่เราทำแล้วอาจารย์บอกว่ามันน่าสนใจมากจนอาจารย์พยายามที่จะแบบโน้มน้าวว่าเอ้ยเธอเรียนต่อปอเอกไหม
เออเออเออ
แล้วก็อยากให้ทำด้านนี้
ทำเล่มนี้ไปเลยเออ
เอออยากให้ทำด้านนี้ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำเรื่องของสวัสดิการของเอ่อฟรีแลนซ์ซึ่ง
ซึ่งนี่ที่เราพูดถึงคือเมื่อปี
สองพันสิบหก
ต้องบอกก่อนว่ายุคนั้นมัน คือมันมันยังไม่เข้าโควิด
ใช่
คนยังนึกไม่ออกว่าการ work from home รับเป็น job รับเป็น
ใช
job อะไรเงี้ยมันบางทียังอยู่ไกลตัว
่ ใช่
ตอนนั้นก็ต้องถือว่าอ่าสองศูนย์หกก็คือกี่ปีแล้ววะลบเลขไม่เก่งซะด้วย หลายปีแล้วขอบคุณมาก หลายปีแล้วมันเป็นยุคก่อนที่จะเกิดอะไรใดๆขึ้นอ่า
ใช่ ใช่แล้วทีนี้เราไปโฟกัสที่เรื่องนี้ด้วยว่าไม่ใช่แค่ฟรีแลนซ์ธรรมดานะแต่เป็นอาชีพอิสระที่คนมองข้ามอย่างเช่นตอนนั้นยกตัวอย่างว่าดาราเด็ก
อืม
เรายกดาราเด็กเป็นตัวอย่าง
นี่รู้สึกใกล้ตัวขึ้นมาแต่ไม่เด็กแค่นั้นเอง
ใช่ <laughs> เรายกดาราเด็กเข้ามาเป็นตัวอย่างเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนจะมองว่าดาราน่ะคือคนมีตังค์
จริง
คือเออเนี่ยถ่ายละครถ่ายหนังเนี่ยโอ้ยรวยได้ตังค์เยอะเออแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็น
ต้องได้ตังค์เยอะรวยเออ
condition แบบหนึ่งเขาก็จะเข้าสู่กฎหมายแรงงานอะไรแบบนี้ว่าไปเออ
ก็ดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนึงเซ็นสัญญานิติกรรมต่างๆได้
ใช่ใช่แต่บางทีเด็กอะดาราเด็กอะเขาจะมีแบบที่เวลาที่เขาจะได้นอนเขาไม่ได้นอนเวลาเขาจะได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เรียน
อืม เรียน อืม
บางทีเขาเจอฉากบางฉากแล้วเขาแบบมันเป็นฉากที่แบบ trauma กับเขาอะโดนต
จริง
ี
แล้วยิ่งเด็กอ่ะคือ
โดนนั่นโดนนี่
พอเอาเด็กมาเล่นเนี่ยมันต้องมีความดราม่าอะไรสักอย่าง
ใช่
เห็นตัวละครที่เป็นพ่อแม่ตายต่อหน้า
ใช่
โดนยิงคือมันไม่มีตายธรรมดามันไม่ได้ใช้ชีวิตปกติไม่งั้นมันก็จะไม่เอาดารามาเล่นถูกไหมเออ
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเนี่ยตอนนั้นเราก็คือนำเสนอเรื่องนี้ว่าเออเออเราเราเรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิเด็กนะแล้วก็เราอยากให้ตลาดบันเทิงอะมามองในจุดเนี้ยมากขึ้นอาจารย์ก็บอกว่าประเด็นเนี้ยมันน่าสนใจมากนะคนที่เขาอยู่ในตลาดที่ดูเหมือนจะมีเงินอะ
โอ้ดีจัง แล้วอุตสาหกรรมบันเทิงฮ่องกงอ่ะมันมีความเฉพาะตัวมากอันนี้ถือว่านอกรอบแล้วกันคือเขาทำงานกันไวมากใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นศิลปะแต่มันเป็น
อืม
business อย่างหนึ่งอย่างยิ่งต้องบอกแบบนี้จริงๆอาจจะเป็นเหมือนเหมือนกันทั่วโลกก็ได้แต่แบบเราว่ามันโหด
ใช่ ใช่ ใช่
แม้แต่กับผู้ใหญ่
เออ
เออ แล้วเราต้องไปสัมแบบ
ก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไปสัมภาษณ์คนที่ฮ่องกงนะแต่ว่าเราก็พยายามเก็บข้อมูลที่ประเทศไทย
อืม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 
เออแล้วก็คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะไปสัมภาษณ์ดาราเด็กที่ไหนเนาะเราก็เลยแบบพยายามแบบหาข้อมูลที่มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เราก็พยายามไปดูเงื่อนไขของเขาอะค่ะแบบ condition ของเขาเราก็ไปถามเขาเหมือนกันว่าเออมีการให้เด็ก
เออ อ่าฮะ อืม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  คือไปดูพวกแบบ casting ว่าเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ ใช่แล้วก็เหมือนไปดูเบื้องหลังไปดูว่าเพราะว่าบางทีเด็กอ่ะจะให้พ่อแม่เป็นผู้จัดการถูกไหมอ่าให้พ่อแม่ดูแล
อืม อ่ะง่ายสุดนี่ก็นี่ก็นี่ตอนทำงานก็แม่
ใช่แล้วบางทีอ่ะแม่พ่อแม่ก็คิดในมุมผู้ใหญ่ คิดว่าเอ้ยอันนี้ทำได้อันนี้ได้
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ไม่เป็นไรหรอกลูกอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเองก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วเด็กคนนั้นเนี่ยเขาต้องการเป็นดาราหรือเปล่า
เพราะเด็กเกินไปเนาะ
บาง เขาเด็กเขาเด็กเกินไปเขาเด็กเกินกว่าที่เขาจะตัดสินใจได้แต่ว่าพอเวลามีมีคนมาชมว่าเอ้ยลูกลูกเราน่ารักไปถ่ายละครสิอะไรอย่างนี้
คือต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าทุกคนรวมถึงเราด้วยในตอนนั้นทั้งที่ก็ค่อนข้างโตประมาณนึงแล้วนะสิบสาม สิบสี่ก็คือเราอยากให้พ่อแม่ happy
เออ
เด็กทุกคนอยาก spoil พ่อแม่เอาจริงๆนี่คือพื้นฐานของเด็กทุกคนว่าเวลาแม่มาชมพ่อมาชมเนี่ยว่าแบบเก่งมากเลยแล้วก็บางทีก็จะมีการให้รางวัลในแบบผิดปกติอะ
เออ
เช่นสมมุติว่าถ่ายละครใช่ไหมคะสี่ทุ่มปกติไม่ได้กินขนมแล้วเด็กคือเราไม่กินมันนั่งกินขนมกันตอนสามทุ่มสี่ทุ่มแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวเล่นอันนี้เสร็จเดี๋ยวให้กินไอติมมันจะมีการ
อ่า ก็มีปัญหาเรื่อง nutrition อีกเออ
เป็นเงื่อนไขที่มันเออมัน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 แปลกๆเออ
ใช่
เออพอมาแยกเรื่องแบบนี้แล้วแบบจริงด้วย
ใช่ใช่ทีนี้เราเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะตอนแล้วตอนนั้นก็ไปเราก็ไปศึกษาวิจัยเนาะแล้วเราเราก็รู้สึกว่าอ่ะมันมีเอ่อจากข้อมูลที่เราค้นพบอะค่ะเราก็พบว่ามันมีดาราเด็กที่แบบโอเคแบบอยู่ในวงการฮอลลีวูดแบบเนี้ยที่แบบเด็กๆอะเขาดังมากแต่ทำไมพอตอนโตมาแล้วคือพูดตรงเหมือนเขาพังอะ
อืม อืม เออ
เหมือนเขาพังเขาติดยาเสพติดเขาเขาพังชีวิตชีวิต
เห็นตัวอย่างกันเยอะแยะมากๆอืม
personal เขาพังเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีความกดดันอะไรบ้างเขาเจอเขาเจออะไรบ้างแล้วไอ้การเป็นดาราเป็นนักร้องเนี่ยเขาอยากทำหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้อยากทำก็ได้เขาอาจจะอยากไปอย่างอื่น
อืม ก็จริงแต่พอมันเล่นไปแล้วอะ
เออ มันก็ต้องไปแล้วอะเออ
แล้วแล้วแล้วสเกลหนังบล็อกบัสเตอร์ของฮอลลีวูดมันคือ
ใช่
ทั่วโลกเนาะมันไม่ใช่แค่แบบอ่าดูกันอ่ย่างประเทศเราก็เท่าไหร่หกสิบล้านคนนี่ก็แบบก็ถือว่าเยอะมากแล้วก็ยัง
ใช ใช่
handle ยากแล้วอะ
ใช่ อย่างที่ต๊กบอกใน อี พี แรกๆเนาะว่าเราทำเรื่องกลุ่มคนเปราะบางอะตอนหลังอะพอเราทำเรื่องนี้มาสักแบบถ้านับรวมปีนี้ด้วยก็ประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
เราคิดว่าทุกคนมีประเด็นที่เปราะบางคนที่เขาเป็นแรงงานข้ามชาติคนที่เขาติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี คนที่เขาไม่มีเอ่อ เป็นเด็กพิการเป็นคนพิการเงี้ยถามว่าเขาเปราะบางไหมใช่อันนั้นคือเห็นชัดเห็นชัดเลยว่าเขาเปราะบางเข้าใจได้ว่าเพราะอะไรมีบางคนมาถามนกว่าเอ้ยแบบ
อืม อ่ะเห็นได้ชัดเข้าใจได้ว่าเพราะอะไรเออ
เราจะนิยามคนเปราะบางยังไงเราบอกว่าทุกคน เรามีความรู้สึกว่าทุกคนมีความเปราะบางถามว่าคนรวยเปราะบางไหมเปราะบางเขาเขาก็มีเขาก็มีความทุกข์ของเขา
จริง เขาก็มีมุมของเขา เออ
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเขาอยากจะมีความเขามีความเครียดเขามีอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่ในใจ
ก็นี่ไงเหมือนที่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่น้องพูดขึ้นมาว่าคนก็รู้สึกว่าดาราเขาก็รวยหาเงินง่าย เราก็มีความทุกข์ของพวกเรา
ใช
เออมัน่มีความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงความ
ใช่
มันไม่ใช่ว่าจะรับมือได้ง่ายๆกับโลกการที่ทำอะไรนิดนึงแล้วก็โดนวิจารณ์เลยทันที
ใช่
ด่ากลับไปแรงๆก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
บางคนยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยก็ด่ากันไว้ก่อนเออ
เออโดนเออโดนกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีซึ่งจริงๆมันก็คือใช่ทุกคน
ใช
ทุก่ ทุกกลุ่มทุกทุก gender ทุกอาชีพแล้วก็ทุกสถานะ
ใช่ ใช่ ใช
เออต้องบอกแบบนี้ดังนั้นซึ่งจริงๆแล้วงานวิจัยมันเลยเหมือน
่
มันก็ล้วงเข้าไปในชีวิตคนเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเวลาเขาตอบหลอกๆอ่ะ รู้ไหม
รู้
เนี่ยฉันนั่งรอคำถามฉันอยากรู้เรื่องนี้มานานแล้วแบบอยากสร้างภาพอะสมมติว่าอะอย่างนกทำเรื่องนักแสดงเด็กใช่ไหมอะอะมันถ้าเราอายุเท่านั้นเราอาจจะโดนพาดพิงถามมาถึงใช่ไหมถามเบื้องหลังเป็นยังไงฉันก็อาจจะแบบเขียนเขียนค่าตัวให้มันเกินจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีเลยค่ะแบบว่าที่กองถ่ายดูแลดีมากๆกลัวกลัวที่กองถ่ายจะแอบมาเห็นอย่างเงี้ยรู้ไหม
รู้
ทำไมอะทำไมรู้อะ
คือถ้าเวลาเราจะสัมภาษณ์เนี่ย เวลาเราจะเก็บข้อมูลเนี่ย เราไม่ได้เก็บกับคนแค่คนเดียวยกเว้นเสียแต่ว่าคนนั้นเนี่ยเป็น rare item จริงๆ
specific มากๆระบุชื่อ
อ่าใช่ระบุชื่อไปเลยว่ามันจะมีงานวิจัยที่วิจัยเฉพาะบุคคลนี้ก็มีนะ อย่างท่านมุ้ยอย่างเงี้ยสมมุตินะคะ
เอาก็แร
อาจจะมีเอออาจจะมีคนทำวิจัยเรื่องท่านก็ได้
เออก็แร วิเคราะห์จากผลงานอะไรอย่างนี้อ่ะอ่ะเข้าใจเข้าใจว่าวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวกับที่เป็นเชิงชีวประวัติอ่ะก็มีอยู่เรื่อยๆนะเราก็คงจะได้เห็นกันอยู่แล้วอ่า
ทำวิทยานิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องท่าน เออ ใช่ก็มีใช่ก็มีอยู่ใช่ แต่ว่าอย่างเวลาที่เราไปเก็บข้อมูลเนี่ย ถามว่าเราจะรู้ไหมว่าเขาโกหก
เออกรอกไม่ไม่ตรงความจริง
อ่า เพราะว่าอย่างบางทีเวลาเราแจกแบบสอบถามเนี้ยเราไม่ได้แจกแค่ชุดเดียว อ่าอย่างบางทีเราแจกเนี้ยแบบร้อยชุดสมมุตินะเราแจกแบบร้อยชุดเนี่ย
อืม อืม
เราจะไม่ให้คำถามอะมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือแบบสมมติว่าหนึ่งให้คะแนนน้อยสุดห้าคือคะแนนพึงพอใจสูงสุดถูกไหมเออ
อืมอืม
แต่ว่ามันจะมีบางข้อที่ว่าถ้าคุณตอบห้าเนี่ยแสดงว่า
พอใจน้อยสุด
ใช่ มันจะมีการสลับข้อ
ซึ่งถ้าคุณไม่ตั้งใจอ่าน
คุณจะไม่รู้
ติ๊ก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 
คุณก็จะติ๊กมั่ว แล้วเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเออ error
อันเนี้ยไม่ควรเอาไปประมวล
ใช่ กับอีกประเภทหนึ่งคือประเภทที่เราใช้คำว่าทิ้งดิ่ง ทิ้งดิ่งหมายความว่ามีหนึ่งถึงห้าเขียนสามหมดเลย
กูไม่รู้กูอยู่กลางๆกู play safe อ่าหลายคนเป็นหลายคนเป็น
<laughs> อ่า
กลางๆก็พึงพอใจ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 ให้หมดอย่างงี้อ่า
อ่าอ่าอ่า อ่าอันเนี้ยจะเก็บไว้เป็น error ใช่
เออแต่ถ้าฉันพึงพอใจจริงๆล่ะ
ก็ไม่รู้ไง ก็คือเราก็จะเราก็จะเก็บติ๊กไว้
แต่คำถามมันต้องดักอยู่แล้วถูกปะ
ใช่
บางอันจริงๆอาจจะถามหลอกคือถามในเชิง negative แต่คุณดันพึงพอใจอย่างเงี้ยมันก็
ใช่ ใช่ใช่
อ่า
อ่า เราก็จะเราก็จะมีคำถามหลอก อาจจะแบบว่า สามสิบ ข้ออาจจะหลอกสักห้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพื่อเอาไว้วัดผล
เพื่อเอาไว้วัดผล แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันการ error ตรงเนี้ยค่ะ เราอยากได้ข้อมูล หนึ่งร้อย ชุดเนี่ยเราไม่ได้เก็บร้อยชุด บางบางทีเราจะเก็บ ร้อยห้าสิบ เพราะว่าบางทีมัน
เอาบวก
error อ่า
เผื่อเสียว่างั้นเถอะ
เผื่อเสียบางคนกาทั้งเพศชายเพศหญิงก็มีก็คือ error แบบเนี้ยค่ะ
สุดท้ายเพื่อให้เกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนเขาไหว้กันไหม
ไม่ได้สังเกตอะ
จริงเหรอ
จริงเราไม่ได้สังเกต
เธอมันเป็นเทศกาลใหญ่เขาไม่แบบแต่งโคม เอาจริงๆเอาจริงๆขอโทษถ้าถ้าถ้าจะถามอะไรแล้วแบบว่าไม่รู้จริงๆกับพี่น้องเชื้อสายจีนทุกคนคือดิฉันยังงงมากว่าตรุษจีนศาสตร์จีน เชงเม้งมันต่างกันยังไงตอนนี้เข้าใจความต่างเธอคือกินเจ เพราะมันชัดมากในทางปฏิบัติแต่ว่าอันอื่นจะแบบ คือที่นั่นเขาซีเรียสกับเรื่องเรื่องพิธีกรรมในทางเทศกาลแบบนี้ไหม
เราเห็นนะ เราเห็น
เออเออต้องถามแบบนี้
เราเห็นบางคนเขาไหว้ เราก็เห็นแบบว่าริมถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เราก็ไม่เราก็ไม่ใช่เรื่องจะไปถามเขานะว่าพี่พี่ว่าอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เออเออ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเออเออเออใช่ เพราะว่าอย่างตอนที่ไปเออล่าสุดเนี่ยไปเที่ยวฮ่องกงล่าสุดเมื่อสองเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่ตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม อืมอืม
เขาก็ไหว้ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ
อืม feel เราไหว้ศาลพระภูมิศาลตายาย
อารมณ์เปิดร้านใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ไหว้
อ่า อ่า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 
อะไรอย่างนี้เออ
เนี่ยจริงๆก็ยังเป็นพื้นที่ที่เข้มข้นอยู่
ก็มี ใช่ค่ะจริงๆมองว่าตอนนี้ความเป็นจีนอาจจะเข้มข้นมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าเขาคืนเกาะมันมานานแล้วเนาะแล้วก็เราก็จะพบอะไรบางอย่างที่แบบเออ
อ่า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 ถูกถูกถูก
mainland เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเราก็เราเราเพราะเพราะเพราะตัวเราเองก็เคยไปจีนมาเหมือนกันเราก็จะสัมสัมผัสได้ว่าเออมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันต่างออกไปมันต่างออกไป ต้องถือว่าเป็นแบบว่ากลุ่มก้อนวัฒนธรรมอันแสนจะเข้มแข็งจริงๆนะคะอ่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องแบบเบาๆเบาหรอนี่ฉันคุยเรื่องอุตสาหกรรมและการทำวิจัย <laughs> ก็เลยอยากรู้ว่ามันต้องเตรียมยังไงอย่างอย่างนกอะคือได้ทุนที่ตอนแรกเราถามว่ามันไปหาทุนจากที่ไหนอ่ะนี่ก็เรื่องหนึ่งแล้ว
อ่า อ่าฮะ
แล้วมันต้องมีเตรียมตัวอีกเหรอได้ทุนแล้วมันไม่ใช่ว่าแบบก็แพ็คของแล้วก็
มี ไม่คือมันจะต้องระหว่างระหว่างที่เราจะต้องเลือกเลยมันจะต้องมีตั้งแต่ว่าคุณจะแบบคุณจะเลือกไปเรียนที่ไหนแบบว่า
อยากเรียนในเอเชียได้กลับมาเยี่ยมบ้านง่ายๆแบบนี้นะเป็นเหตุผลได้ไหม
นับเป็นนับเลย
ต้องนับด้วยใช่ไหม
ต้องนับเพราะว่าอะไรเพราะว่า condition บางคนไม่เหมือนกัน
เออ
อย่างตอนนั้นเนี่ยแม่น้องอยู่โรงพยาบาล
เออ
ถ้าถ้าสมมติเธอไปเรียนลาตินอเมริกาผ่านไปสี่สิบชั่วโมงเธอเพิ่งมาหาแม่เธอเหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้
เออ เออว่ะ
ร่างกายก็ไม่ไหว
ไม่ไหวอีกอะ
ใช่ต่อให้ต่อให้ค่าเครื่องบินจะถูกยังไงก็ตามแต่ร่างกายก็ไม่ได้ใช่ทีนี้ก็คือเราก็ต้องดูอะว่าสาขาที่เราจะไปอะ
มันไม่ได้เออ เราต้องการจะไปเรียนอะไรหนึ่ง
เออเราจะเรียนอะไร
ไออันเนี้ยมีที่ไหนบ้าง
ใช่
อ่าเราพร้อมสำหรับ condition ความใกล้ไกลแบบไหน
ไหนบ้าง ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ budget ด้วยคือถ้าถ้าถ้าสมมติคุณ
อืม
support ตัวเองได้มีตังมีตังแบบจ่ายไปเรียนได้ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกก็ไปเถอะค่ะ
ดิฉันทำงานมาแล้วได้มรดกมีมรดกอยู่ร้อยล้าน
ก็ไปเถอะค่ะอยากไปที่ไหนก็ไปคะแนนภาษาไม่ถึงก็ไปได้ค่ะเดี๋ยวเขาสอน
เออ ไปได้ค่ะเดี๋ยวมันไปจนได้เออ
ใช่เดี๋ยวมันไปจนได้ใช่แต่ไอ้ประเภทที่แบบว่าต้องหาทุนไปเรียนเนี่ยมันก็จะต้องมีมีแบบขั้นตอนด้วยอ่าบางทีถ้าเราได้ชื่อมหาลัยมาละเราได้คณะมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูอีกว่าเขาแบบเปิดรับสมัครถึงเมื่อไหร่บางที่เปิดรับตลอดเปิดรับตลอดแต่ก็จะบอกว่ามันมันไปเข้าช่วงไหนมันไปเข้าช่วงแอปเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ อืม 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 อ่าอ่าอ่า
period ไหนอ่าก็เป็นอันนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเอาเข้าให้บางที่เขาก็จะมีแบบว่าเออจะเปิดรับเฉพาะช่วงนี้ช่วงนี้มีเอกสารอะไรต้องส่งบ้าง
semester ไหน อ่าอ่าอ่า เออ อ่าฮะ
คะแนนสอบต้องเท่าไหร่คะแนนสอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่ภายในวันนี้เออ recommendation letter เอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคือทุกอย่างก็คือต้องต้องเตรียมให้หมด
ภายในวันนี้นะ เออ อ่าฮะ แล้วเราต้องเตรียมของเราไปให้พร้อม
ใช่แล้วก็ต้องคิด backward ละว่าเอ้ยตอนเนี้ยฉันอยู่เดือนมีนาถ้าสมมติเขาปิดรับสมัครเดือนมิถุนาทันไหมเพราะว่าอย่างบางทีสอบภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เออฉันจะสอบวันนี้พรุ่งนี้ไปสอบวันมะรืนได้ผลมันไม่ใช่
แล้วก็ได้ได้ผลเลยค่ะเออ
มันต้องใช้เวลาประมาณสองเดือน
อ๋อ ยังไม่รวมว่าคุณไปคุณต้องปรับตัว
ใช
อะไรยังไงบ้างบางคนปรับตัวได้เร็วก็อ่ะก็ไม่เป็นไรหรอกบางคนปรับตัวได้ช้าบางคน homesick กว่าที่คิด
่ ใช่ ใช
เออเราเราเคยเจอหลายคนนะที่อาการที่ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะซีเรียสแต่ซีเรียสเลยคือ
่
homesick
เอาประสบการณ์ส่วนตัวนะ homesick เนี่ยมันก็โอเคมันเกิดขึ้นได้กับการที่เราอาจจะคิดถึงครอบครัวคิดถึงแฟนคิดถึงอะไรเงี้ยเนาะบรรยากาศต่างๆแต่เรามองว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยแก้
อืม อืม
homesick ได้อันนี้รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองไม่รู้ว่ามีผลงานวิจัยอะไรรองรองรับไหมนะคะคือว่า
อืม อืม
ถ้าคุณมีอาหารกินที่ดีอ่ะที่แบบว่าเป็นอาหารที่คุณชอบอ่ะ
เออ
มันจะแก้อาการ homesick ได้ดังนั้นเนี่ยบางทีเวลาที่เราแนะนำน้องๆไปเนาะเราก็จะบอกว่าไปอยู่อพาร์ตเมนต์รวมก็ได้เอาอพาร์ตเมนต์ที่เขามีครัว
มีครัว
คืออย่างน้อยฉันต้องกินข้าวอ่ะเออคืออย่างน้อยฉันต้องกินข้าว
เออมีความคุ้นเคยในชีวิตติ่งๆไว้สักนิดนึง
ใช่เออใช่คือด้วยความเป็นจีนส่วนหนึ่งเนาะฉันขอกินข้าวต้มน่ะ
เออ
ฉันขอกินอะไรอย่างเออชาร้อนเลยประมาณเนี้ยแต่ถ้าฉันไปอยู่แบบสวีเดนฉันจะไม่ได้สิ่งนั้น
เอออยากได้ชาร้อน เออ
นอกจากเสียจากว่าฉันจะเตรียมไปเองอ่ะเออ
มันไม่ได้จริงๆอ่ะ เออ
แล้วก็เตรียมไปเองนะตอนนั้นตอนที่ไปอบรมที่สวีเดนดิฉันก็เอาหม้อข้าวไปนะคะ
มันไม่ได้จริงๆต้องการการเติมเต็มในด้านนี้มันมีผลเนาะ
ใช่ ใช่
มันมีผลว่าใจเป็นนะว่ามันอะไรมันจะมีวันที่มันดาวอ่ะแล้วถ้าได้กินอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจกับสิ่งเนี้ย
อ่า ใช่
เออมันจะอาการกระเตื้องขึ้น
ใช่ก็นั่นแหละก็เอาเอาข้าวไปเลยเอาข้าวสารไปเลย
นี่นะคำแนะนำจากรุ่นพี่นะไม่ได้แนะนำเรื่องคะแนน โทเฟล โทอิกอะไรสิ้นเอาหม้อข้าวไปค่ะลูก
ใช่
ชีวิตเราต้องการความคุ้นเคยความหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อ่า ผงโลโบอย่าให้ขาด
เออเอาไปจัดไปอย่าให้ขาดทำกับข้าวไม่เป็นเดี๋ยวไปถึงหน้างานชีวิตมันบังคับเดี๋ยวเป็นเอง
มันทำเป็นเองมันทำเป็นได้ใช่
จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นพลิกหลังซองโลโบ้แล้วเขาบอกทุกอย่างเลยชีวิตขอให้ไปซื้อหมูให้ถูกก็แล้วกันเลยอย่างนี้
ใช่ใช่
วันนี้แบบมงคลเฮงๆชาวจีนกันไปแล้วคราวหน้าเราจะมาหวานหวาน
หรอเราจะหวานเนาะ
หวานเหรอหวานไหมก็ต้องหวาน อี พี หน้าสนุกแน่นอนยังไงติดตามกันได้ในลูกอีช่างเก็บค่ะ ฮ่องกงมีอะไรน่าดึงดูดใจบ้างในฐานะที่ไปเรียนน้องไม่ได้ไปเที่ยวอะ
เอาให้กี่อย่างดีอย่างเดียวไหม
เอาอย่างเดียวเลยที่แบบ ปั๊วขึ้นมาในหัวเลยกลับไปฮ่องกงก็คือ
ผู้ชายค่ะ